อีกหนึ่งการทำหน้าที่ของวุฒิสภาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการค้าการลงทุนและแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของประชาชนหลังวิกฤตโควิด -19 ครับ นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลต่อนายสมชายหาญหิรัญประธานคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังวุฒิสภาและคณะในโอกาสเดินทางมาติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจการค้าการลงทุนผลจัดเก็บรายได้ผลการจัดเก็บภาษีและแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมคุณภาพชีวิตของประชาชนหลังภาวะวิกฤตโควิด -19 และความคืบหน้าการดำเนินโครงการภูเก็ตสมาร์ทซิตี้ณห้องประชุมเจ้าฟ้าชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตครับ
จากข้อมูลตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตพบว่าในช่วงปี 2565 มีจำนวนนักท่องเที่ยว 5,628,483 คน ในปี 2566 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาจังหวัดภูเก็ตจำนวนกว่า 11,300,498 คน ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นร้อยละ 100.77 ส่วนสำหรับปี 2567 นะคะ ช่วง 2 เดือนแรก มีนักท่องเที่ยวเดินทางทางสนามบินภูเก็ตจำนวนกว่า 1 ล้านคน โดย 5 สัญชาติที่เดินทางเข้ามามากที่สุด ได้แก่รัสเซีย จีน อินเดีย คาซัคสถาน และฝรั่งเศส ทำให้เห็นได้ว่าภาพรวมด้านการท่องเที่ยวของภูเก็ตดีขึ้นตามลำดับ
นอกจากนี้จังหวัดภูเก็ตได้มีการวางแผนพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารด้านการศึกษาด้านการเป็นศูนย์กลางด้านการเดินทางทางน้ำด้านการให้บริการด้านสุขภาพการเป็นเมืองแห่งการประชุมและเป็นเมืองศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจของจังหวัดในระยะยาวและดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาเพิ่มมากขึ้นครับ